ตายแล้วว่ะ อุ้ย มันตายแล้ว ตายแล้ว โอ้โห ตายแล้วมั้งนะ อินแบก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 เลยเอา สวัสดีจ้าเนี่ย มันจะเส้นจุดสายยินเส้นจุดสาย โอ้ย นอนแบะท้องแล้วครับ นอนชักแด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 กเลยเอาเอา ชักแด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 กโอ้ยโอ้ยโอ้ยแดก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 โอ้ยชักแล้วชักแล้วโอ้ย ยินชักเลยโอ้ยจะชักใหญ่เลยโอ้ชักใหญ่เลยโอ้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 ย โอ้ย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 ชักใหญ่เลยโอ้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 ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อืมดูดู อันนี้หมาตัวนี้ชื่อโกโก้ครับผม โกโก้ผู้ทรยศหักหลังเจ้านายของมันเอง ขึ้นชื่อว่าเป็นหมานรกครับผมนรกจริงๆครับผม โอ้ยมือตึบเลยว่ะ เปล่าครับกล้องมันไปเอง <laughs> โอ้โหดินชักใหญ่เร็วแดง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 โอ้ย โอ้ดินชักใหญ่เร็วโอ้ย โอ้ย โอ้โห เรียบร้อยตายเร็ว ตายเร็วตายเร็ว อืม อืม ถอย ช่วยตัวหน่อยสิ โอ้ยนามึน หยุดหยุดเดี๋ยวนี้นอนลงอ่า นอนลงเดี๋ยวนี้ นอนลงก่อนไหม นอนไหม ขี้กระแตกให้ดู กล้องทำไมเป็นงี้วะ โอ้ยุงกัด โอ้ชักแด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 กเลยโอ้ตาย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  ตายแท้แท้ตายแท้แท้โกโก้ตายแท้แท้โอ้ เอา เป็นไร โอ้ ตาย ตายแน่ๆตายเหมือนหมาเลย